ขุดไปเผื่อจะเจอของดีนะฮะ เฮ้ย โอ้ทุกคน โอ้โห จะร้องไห้ อะไรครับนี่ เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมซีแคทนะ ซึ่งวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันใน Let's Play Minecraft เอาชีวิตรอดของเรากันอีกแล้วทุกคนวู้ซึ่งวันนี้นะคะเรานะฮะจะมาหาแร่กันนั่นเองนะผมซึ่งเราก็จะลงไปในไอ้ตรงที่ผมเคยขุดไว้ตรงนี้นะโอเคทุกคนนะถ้าเกิดใครพร้อมแล้วนะผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะฮะโอเคถ้าเกิดพร้อมแล้วก็ไป อุปกรณ์ที่เราจะเอาลงไปข้างล่างนะผมก็ต้องมี pickaxe เลยนะครับผมแล้วก็อาหารนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราจะเอาเนื้อมาเผาก่อนนะฮะเนื้อหมูนะครับผมโอเคพอเราเอาเนื้อหมูมาเผาแล้วก็เดี๋ยวเราจะเตรียมอ่า torch นะครับผมตอนนี้เรามี torch ไหมเอ่ย torch เราอยู่ตรงไหนเนี่ย อ่าเราเรามีถ่านไหมทุกคน เออผมลืมอ่าเนี่ยทุกคนมีถ่านแล้วนะครับผมแล้วก็เออผมต้องการ stick นะครับผม โอเค แล้วทำไมรั้วอะไรเยอะจังเลยเนี่ย โอเค ทุกคนเดี๋ยวเรา craft torch กันก่อนนะผม โอเค แล้วก็เออผม ผมขอ craft ไม้ก่อนนะฮะ จะได้เอามาทำเป็น stick นะ โอเค ทุกคนฮะ โอเค ทุกคนแค่นี้ก็พร้อมลงไปแล้วนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรารอเนื้อเราเผาเสร็จแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค ทุกคนพอเผาเสร็จแล้วเราก็ไปตะลุยกันเลยครับผมไปทุกคน โอ้โห วันนี้หวังว่าผมจะได้เจอแร่ดีๆนะผมเผื่อเจอเพชรนะฮะ โอเคทุกคน อ่าผมก็กะไว้นะว่าเออผมจะไอ้นี่นะทุกคนผมจะขุดแบบนี้นะครับผมขุดไปแบบนี้เลยนะครับผมอีกชั้นหนึ่งนะครับผมจะทำอีกชั้นหนึ่งเนาะก็เห็นไอ้รูตอนนั้นไหมฮะ ไอ้ตรงนั้นนะทุกคนผมเคยไปขุดโคใช่ไหมก็เดี๋ยวผมจะทำตรงนั้นนะผมผมจะทำเป็นอีกชั้นหนึ่งนะผมโอเคเดี๋ยวเราขุดขึ้นไปกันก่อนเลยนะครับผม โอเคปึ๊บปึ๊บ วันนี้ตื่นเต้นมากค่ะทุกคนเผื่อเราจะได้เจอแร่ดีๆนะ อาจจะเจอเพชรก็ได้นะทุกคนใครจะไปรู้นะผมอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า อ่าผมจะเจอเพชรหรือเปล่านะผมแต่ก็หวังไว้อย่างนั้นนะฮะ เออโอเคนะทุกคนก็เออเราจะขุดตัวนี้ไปนะผมเออผมว่าเออถ้าเกิดว่าเราขุดฝั่งนู้นก็ โอเคเดี๋ยวผมขุดตรงนี้ดีกว่านะผม จะได้อยู่ข้างบนตรงนี้พอดีนะผมทำเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราขุดไปเลยนะฮะตรงนี้ขุดไปเหมือนห้องตรงนั้นแล้วโอ้ pickaxe เราจะพังแล้วอ่ะทุกคน เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนก่อนได้ไหมเอ้ยไม่ใช่ผมขอไป craft เพิ่มก่อนได้ไหม เออฮะโอเคผมขอไป craft pickaxe เพิ่มก่อนแล้วกันนะครับผมเผื่อไอ้ pickaxe อันนี้มันพังนะครับผมโอเคไปไปไปทุกคน เวลาโดดลงมาตรงนี้ผมเสียวมากเลยอะกลัวว่ามันไม่โดนน้ำทุกคนไม่งั้นแบบว่าโอ้โหเลเวลยี่สิบหกผมไปหมดแน่นะฮะ เออนะฮะโอเคป่ะทุกคนเดี๋ยวเราเออหลงหลง หลงนะฮะโอเคทุกคนโอเคเดี๋ยวเรา ครับไอ้ตรงนี้เรามีเหล็กอยู่ใช่ไหมโอ้มีเหล็กสี่สิบเอ็ดก้อนนะขอเก็บไว้ก่อนนะผม ขอเก็บไว้ในกล่องนี้ก่อนนะฮะแล้วก็แบ่งออกมาสามก้อนนะผมเพราะว่าถ้าเกิดผมตายนะผมเผื่อตกลาวาอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็เหล็กมันจะได้ไม่หายไปนะฮะโอเคเดี๋ยวผมครับ นี่เนาะหนึ่งสองครับมาสองอันเลยนะผมโอเค โอเคแค่นี้เราก็พร้อมที่จะลงไปตะลุยข้างล่างแล้วนะผมไป โอเคผมกลัวโดดในตรง ผมกลัวโดดพลาดมากเลยทุกคนฟืบโอเค โอเคโอเคโอเค เมื่อกี้ตรงที่เราขุดมันอยู่ตรงไหนอะ อ๋ออยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ ปึ๊บ โอเค อ่ารู้สึกว่ามันจะมืดแล้วนะทุกคนตอนนี้ โอเคขอปักท็อตแป๊บหนึ่งนะ ขอปักท็อตสักนิดหนึ่งนะครับผมโอเคปะเราขุด เราขุดต่อนะผมขุดต่อไปเรื่อยๆเลยนะผมวันนี้วันนี้เราขอแบบว่าเออ slow life นิดนึงนะครับผม อ๋อฮะ ไปแบบว่าไม่ต้องรีบร้อนกันมากนะครับผมโอเค ไปเรื่อยๆนะคะ อี พี นี้นะผมก็เป็น อี พี ที่สิบแล้วนะคะผมใช่ไหม อี พี ที่สิบก็โอ้โหผม ก็ต้องขอบคุณท่านผู้ชมมากเลยนะผมที่ติดตามกันมาถึง อี พี ที่สิบนะผมนี่เราเพิ่งถึง นี่เราทำมาสองเดือนเราเพิ่งถึง อี พี สิบเองเหรอทุกคนโอ้โห บางคนทำเดือนนึงก็ได้ไป อี พี ยี่สิบ สามสิบแล้วนะ เออบางคนทำทุกวันนะครับผมอันนี้ผมมัน ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ทำเลยนะทุกคนเพราะว่าไม่ค่อยมีเวลาอัดนะผมก็ผมก็จะพยายามหาเวลาอัดมานะฮะก็ช่วงนี้ก็เรียนออนไลน์นะผม ก็เขาก็ให้เรียนออนไลน์เนาะ ที่โรงเรียนนะคะเพราะว่ามีโควิดนะผมช่วงนี้ โอเค เออ เราขุดเรายังไม่เจอแร่อะไรเลยเหรอเนี่ย โอเคขอขุดไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับผม ไปช้าๆนะผมวันนี้ไม่ต้องรีบร้อนมากนะฮะ โอเค ก็ทุกคนฮะ ตอนนี้ก็ยี่สิบเก้า Subscribe นะก็ฝากกดให้ถึงสามสิบ Subscribe ด้วยนะครับผมก็รอให้ถึงสามสิบ Subscribe อยู่นะฮะ โอเคอ่าผมขุดว่างประมาณนี้ก็น่าจะพอแล้วเนาะเออน่าจะพอนะผม อ๋อฮะเดี๋ยวผมขอลองขุดตรงไปตรงนี้ได้ไหมอะ ขอลองขุดไปเผื่อจะเจอของดีนะฮะเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวทุกคน โอ้โห หัวใจแทบวาย โอ้ ทุกคน โอ้โห จะร้องไห้ อะไรครับนี่ ผมขุดมาแค่นี้นี่เจอเลยเหรอเนี่ย โอ้ สุดยอดทุกคน โอ้ my god ไหนดูสิมีกี่ก้อน โอ้โห เฮ้ย โอ้โห สองก้อน สามก้อน โอ้ ทุกคน โอ้โห ผมไม่คิดเลยว่าจะเจอ ตอนแรกก็บอกว่าเผื่อเจอเพชรนี่เจอจริงๆ โอ้โห อะไรครับนี่ โอ้ my god ทุกคน โอ้ เจอจริงๆนะผม โอ้ ผมไม่เชื่อ ผมไม่น่าเชื่อเลย โอ้ my god อือหือ สุดยอดจริงๆนะทุกคนฮะ โอ้โห คือแบบว่า รู้สึกดีมากเลยนะ อือหือ สุดยอดจริงๆนะทุกคนฮะ โอ้โห ทุกคน สุดยอดมากนะ สุดยอดมาก <laughs> โอเค เดี๋ยวเราลองขุดนะ ข้างล่างมันจะมีอีกบล็อกเลยหรือเปล่านะ โอ้โห บาดเสียวมากเลยทุกคน สาม สอง หนึ่ง โอ้ ทุกคน โอ้ my god มีอีก มีอีกทุกคน ไปดูตัวนี้ ดูตัวนี้ จะแวบ จะแวบ เฮ้ย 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 ทุกคน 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 ดูดิ โอ้โห โอ้โห ทุกคน ไหนดูซิมีอีกหรือเปล่านะฮะ ไม่น่ามีไหมนะ ไม่น่ามีนะครับผม โอเค ไม่มีแล้วนะฮะ โอ้โห ทุกคนครับ คือแบบว่า เออ ผมไม่ได้ทันตั้งตัวเลยนะ คือแบบไม่รู้เลยอะ คือผมขุดมาได้แค่นี้ อยู่ <laughs> ดีๆก็เจอเฉยเลยทุกคน โอ้โห โชคดีไปไหนเนี่ย อือหือ โอ้โห ทุกคนครับ โอ้ รู้สึกแบบ <laughs> บอกไม่ถูกกับทุกคน โอ้โห ขอแคปรูปแป๊บหนึ่งนะทุกคนฮะ ขอแคปรูปแป๊บหนึ่ง โอเค <laughs> โอ้โห สุดยอดจริงๆฮะทุกคนฮะ โอเค เดี๋ยวเราขุด ขุดเดี๋ยวเราอย่าเพิ่งขุดเจ็บนะฮะ ขอขุดต่อไปอีกนะ เผื่อจะเจอของดีนะครับผม โอ้โห ทุกคนครับ เฮ้ย redstone redstone เก็บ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  โอ้โห ไม่มีลาวาใช่ไหมเนี่ย เฮ้ย สุดยอดทุกคนครับ โอ้ ผมไม่น่าเชื่อเลยนะ ว่ามันจะมีอยู่จริงๆนะครับผม อือหือ สุดยอดมากเลยนะฮะ โอ้ ทุกคน จนถึงตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดีเลยเนี่ย เออ ทุกคนเจ๋งอะ เจ๋งเจ๋งมากนะครับผม เราขุดมานิดเดียวอะ แล้วนี่เราทำคลิปมาแป๊บเดียวเราเจอ อ้อ เจอทองด้วยฮะทุกคนฮะ ขุดเลยนะครับผม เรา เราทำคลิปมาแป๊บเดียวเราเจอเพชรแล้วล่ะนี่ อืม แล้วก็เพชรที่ อ้าว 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 ของเต็ม ของเต็ม แล้วเพชรที่ผมเคยขุดไปเมื่อ อี พี ก่อนๆนะ ที่ผมไม่ใช้นะผม เพราะว่าอยากจะเอามาทำเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคนฮะ อยากจะเอามาทำเป็นไอเนี่ยทุกคน อยากจะเอามาทำเป็น เอ่อ เอ่อ โต๊ะ enchant นะครับผม ซึ่งผมก็ อือหือ คิดได้ไงเนี่ย คือโต๊ะ enchant นะคะ มันก็จะต้องใช้นี่ใช่ไหมทุกคน มันก็จะต้องใช้เอ่อ obsidian นะคะ ซึ่ง obsidian มันต้องใช้ pickaxe เพชรขุดนะ อือหือลูกนี้ผมทำ pickaxe เพชรไปตั้งนานแล้ว แล้วค่อยมาหาเพชร อ่าคราวหลังเพื่อที่จะไปทำโต๊ะ enchant นะ เออ โอเค ทุกคนก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะผม <laughs> โอ้โห สุดยอดนะฮะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะเก็บเพชรขึ้นไปข้างบนแล้วนะ ผมขอเคลียร์ทางก่อนนะฮะ ว่าจะมีน้องเขียวมาอยู่รอดักอยู่ข้างบนหรือเปล่านะ โอเค ผมขอขึ้นไปนอนก่อนนะ ผมเพื่อความปลอดภัยนะทุกคน เราเราต้องเช็คทางก่อนนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเพชรของเรานะคะผม โอเค โอ้โห ดีใจมากเลยอ่ะทุกคน อี พี นี้ อือหือ ดีใจสุดๆเลยทุกคน โอเค ไม่มีใครเนาะ แต่ว่าขอนอนก่อนก็แล้วกันนะฮะผม โอเค ขอนอนก่อน โอ้ ทุกคนสุดยอดมาก อึ้งเลยอะ <laughs> สุดยอดจริงๆนะ สุดยอด โอ้ย โอ้ย โอ้โห หัวใจแทบวาย โธ่เอ้ย โธ่ เอาผมดีดาบก็ไม่ใช้ โอ้โห ไอ้ โอ้โห โอ้ย อือหือ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โห โอ้ย หัวใจแทบวาย โอ้โห เดี๋ยวไม่มีตัวอะไรแล้วใช่ไหม โอเค ไม่มีนะ เฮ้ย โอ้โห เวลาผมเจอของเนี่ย เจอเพชร เจออะไรอย่างเงี้ย ทำไมมันต้องมีไอ้ตัวพวกนี้มาก่อกวนชีวิตผมด้วย โอ้ อะไรคำนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปเอาเพชรนะคะ แล้วก็รีบวิ่งเข้าบ้านสุดชีวิตนะผม เดี๋ยวขอไปเช็คก่อนว่า อ่า ข้างใต้บ้านมันไม่มีไอ้นั่นนะ ไม่มีไอ้ โอเค ไม่มีซอมบี้นะครับผม เพราะว่าผมได้ปักท็อตไว้แล้วนะ จำเขาก่อนได้ไหมทุกคนฮะ ซอมบี้มาเต็มไอ้ตรงนี้เลยนะ มาเต็มห้องเก็บของเลยนะผม แต่อย่างน้อยเออผมก็เลี้ยงแมวเอาไว้นะผมแมวก็ช่วยผมได้เยอะเลยนะ ป้องกันซอม เอ้ย ป้องกัน creeper นะคะ แล้วก็เลี้ยงน้องหมาไว้นะ น้องหมายังไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยนะผม โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราจะลงไปกอบกู้เพชรขึ้นมาแล้วนะผม โอเคไปไปไป ปึ๊บ โอเค โอเค ค่อยๆ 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 ช้าๆนะผม ช้าๆ โอเค เฟบ อ้าว ล่วงเฉย โอเค เดี๋ยวก่อน ปึ๊บ โอ้ ทุกคน วันนี้ผมจะได้ทำโต๊ะ enchant แล้ว โอเค อือหือ สุดยอดจริงๆเลยทุกคน เยี่ยมยอดนะ เยี่ยมยอด อือหือ สุดยอด อือหือ ไหนดูซิแถวนี้มีไหม เอ้ย ผม ผมเกือบลืมเพชรแล้วทุกคน เกือบลืมเพชรที่ร่วงอันตะกี้แล้ว โอเค ไม่มีแล้วเนาะ โอเค ไปไปไปทุกคน ไหนดูซิ หกก้อน โอ้ ทุกคน หกก้อน สุดยอดจริงๆเลยนะ น้ำตาแทบไหล <laughs> น้ำตาแทบไหล โอเคทุกคน ผมขึ้นไปหวังว่าจะไม่มีน้องเขียวอยู่นะ อย่ามา อย่าแบบว่าอย่ามีตัวอะไรดักอยู่ข้างบนนะ ฟึบ โอเค เราทุกคนเรารีบเข้าบ้านกันดีกว่านะผม โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เพื่อความปลอดภัยของเรานะฮะ อย่าลืมปิดประตูด้วยนะ <laughs> ห่วงเพชรมากนะ ห่วงเพชรมาก โอเค โอเค ปึ๊บ นี่นะ จากครั้งที่แล้วผมได้มาสี่นะผมนี่เป็นไงได้เพชรมาสิบก้อนนะผมโอ้สุดยอด โอ้โหทุกคน ช่างเป็นอะไรที่แบบว่าโอ้โห สุดยอดจริงๆนะผม อี พี นี้นะฮะ โอ้โห ทุกคน <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> โอเคทุกคนฮะ ก็ผม ขอทำโต๊ะ enchant เอาเป็นว่าเราทำ อี พี หน้าดีกว่านะผม อี พี นี้ขอสั้นๆนะฮะ ไหนๆเราก็ได้เพชรมาแล้วนะผม ยัง ยังดีใจไม่หายเลยนะ โอเคฮะทุกคนฮะ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอมีแต่เพียงเท่านี้นะ ผมใครที่ชอบนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะฮะ ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอ้โห เพชร